ติดถนนคอนกรีตนะครับเนื้อที่ของแปลงนี้คือแปลงละ200 ตารางวา หน้าแปลงของแต่ละล็อกเนี่ยมีความกว้างเกือบ
ครับผม
20 เมตรเลยนะครับเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยแล้วก็ทำเกษตรกรรมได้ด้วยถมดินเพิ่มได้นะครับทางเข้าออกเราก็สามารถจะเข้าออกได้2ทางเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่เราจะจัดให้ลูกค้าเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับค่างวดนะครับ3งวดแรกนะครับเราช่วยครึ่งหนึ่งก็จ่ายเพียงแค่ทำอาชีพอะไรหรือว่าอายุเท่าไหร่อันนี้ไม่ใช่อุปสรรคนะครับขอเพียงท่านอายุ
ครับพี่ อืม
20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับเป็นบุคคลมีสัญชาติไทยก็สามารถจะผ่อนที่ดินกับบริษัทที่ดินมั่งคั่งได้ทันทีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกับเจมส์ที่ดินมั่งคั่งเห็นธงสีฟ้าๆอย่างนี้ครับไม่ต้องแปลกใจครับเป็นโครงการของบริษัทที่ดินมั่งคั่งแน่นอนนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมแปลงนี่เลยครับ นี่เลยดูกันก่อนเลยติดถนนคอนกรีตนะครับลงถนนลาดยางมานิดเดียวเอง นี่ครับดูกันก่อนนะครับ โอ้โห อ๋อนี่นะฮะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมพาไปพบกับพี่หน่องนะครับคนเดิมของเราเลยนะครับผมไปพบกันเลย สวัสดีครับพี่หน่อง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
โอ้เจอกันอีกแล้วนะครับผม
สวัสดีเจมส์ด้วยนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและก็ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับมาชมแปลงที่ดินแปลงใหม่อีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งมันมีความพิเศษก็คือว่าแปลงนี้ติดถนนคอนกรีตนะครับเนื้อที่ของแปลงนี้คือแปลงละ200 ตารางวาเดี๋ยวจะมีความสวยงามยังไงผมพาไปดูกันครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับพี่หน่อง
อ๋อไม่ใช่ครับน้องเจมส์ครับทางด้านขวามือทางนี้ครับ
อ้าว ไม่ใช่ครับโอเคครับ
ทางแปลงผักทางนี้เป็นแปลงผักของชาวบ้านนะครับที่เขาทำสวนเกษตรนะครับแล้วก็อยู่อาศัยกันบริเวณทางด้านซ้ายมือของผมนะครับแล้วก็แปลงที่ดินของเราจะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ
อืมครับผมโอ้
ตรงนี้นะครับ
ยาวไปถึงนู่นเลยใช่ไหมครับธงฟ้าๆทางนู้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือหน้าแปลงของแต่ละล็อกเนี่ยมีความกว้างเกือบ
ครับผม
20 เมตรเลยนะครับ
20 เมตรโอ้โหครับ
ใช่ครับเกือบ 20 เมตรแล้วก็ติดถนนคอนกรีตด้วยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับแล้วก็ด้านท้ายแปลงก็จะอยู่บริเวณที่มีธงสีฟ้าอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับตรงคันนาด้านนู้นนะครับ
อืม
กว้างมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยแล้วก็ทำเกษตรกรรมได้ด้วย
อืมตรงนี้มันต่ำกว่าถนนเยอะไหมครับเนี่ยผมเห็น
ต่ำกว่าประมาณ80 เซนถึง1 เมตรนะครับก็
อ๋อก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจซื้อที่ดินเนี่ยก็สามารถถมดินเพิ่มได้นะครับตรงนี้คือทางทีมงานเรานะครับให้ทางรถไถเนี่ยมาปรับพื้นที่แล้วก็ไถพรวนไว้ให้เพื่อเข้าฤดูฝนเนี่ยลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะนำต้นไม้มาปลูกนะครับก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับดินก็จะร่วนซุยพอดีพอดีเลยครับ
ในนี้ถ้าถมดินนี่ราคาแพงไหมครับ
ค่าถมดินนะครับก็จะเป็นเที่ยวแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกครับว่าจะถมเต็มพื้นที่ก็ได้หรือว่าจะ ถมทั้งแปลงก็ได้นะครับอยู่ที่
อ๋อเลือกได้เลยเนาะ
ใช่แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะไม่เท่ากันก็ลูกค้าจะเริ่มถมแค่ 3,000 บาท 4,000 บาท 5,000 บาทคือเลือกได้หมดเลยครับว่าจะถมขนาด แค่ไหนนะครับทางเราไม่ได้ fix นะครับมีบริการหลังการขายตรงส่วนนี้ให้ด้วยนะครับ
อืมแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย
ใช่มีงบน้อยก็สามารถถมได้มีงบมากก็ถมเต็มที่พื้นที่เลยก็ได้
ครับ อยู่ในชุมชนเลยใช่ไหมครับตรงนี้เขาเรียกชุมชนอะไรครับ
ใช่อยู่ใน ใช่ตรงนี้จะเรียกว่าดอนกระเบื้องนะครับชุมชนดอนกระเบื้องก็คือว่าอยู่ในหมู่ของดอนกระเบื้องก็คือห่างจากตัวที่เป็นศูนย์กลางของดอนกระเบื้องเนี่ยประมาณสัก1 กิโลนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นหมู่บ้านดอนกระเบื้องอยู่เป็นหมู่ที่7นะครับตำบลหนองยะไซนะครับทางเข้าออกเราก็สามารถจะเข้าออกได้2ทางนะครับทางด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวแพนกล้องไปทางนี้นะครับ
อืม ครับ อ๋อทางนี้หนึ่งทาง
ทางนี้ ทางหนึ่งทางตรงเนี้ย ขับรถมาเนี่ยก็จะไม่ต้องลงถนนหินคุกเลยจากลาดยางจากตัวอำเภอหนองยะไซเนี่ยขับตรงมาตลอดเลยครับแล้วก็มาเข้าคอนกรีตเนี่ยเพียงแค่500 เมตรก็ถึงหน้าแปลงแล้วหรือว่าท่านจะออกทางด้านนี้ทางด้านขวามือของผมตรงนี้นะครับ
ตรงนู้นก็ออกได้ใช่ไหมครับ
ออกได้เหมือนกันครับก็เป็นถนนคอนกรีตไปแต่ว่ายังไม่สุดถึงลาดยางนะครับ
อ๋อครับ
ยังไม่สุดถึงลาดยางก็แต่ว่าอนาคตก็สุดถึงลาดยางเหมือนกันฝั่งนี้ก็สามารถจะออกได้เหมือนกันนะครับเข้าออกได้2ทางเลยสะดวกมาก
โอ้สะดวกเลยหน้าแปลงติดคอนกรีต
ๆใช่ครับ
เข้าออกได้สองทางได้อีก
ใช่ครับ
อืมแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑอะไรครับเอกสารสิทธิ์เป็นอะไรครับพี่
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเป็นนส.4 จโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถซื้อขายได้ตามกฎหมายทุกประการครับ
ครับผมแล้วราคาล่ะครับพี่หน่องราคาแปลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
แปลงนี้พิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่ดินขนาดกว้างครับขนาดกว้าง200 ตารางวาแต่ว่าอยากได้ราคา
เล็กๆเบาๆนะครับ
แปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยก็คือผ่อนเพียงเดือนละ 3,900 บาทเท่านั้น
3,900
ใช่
ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ
โดยปกติแล้วนะครับ 3,900 เนี่ยเราจะผ่อนได้ขนาดพื้นที่ประมาณ1งานนะครับแต่ว่าวันนี้เราจัดโปรพิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการผ่อนระยะยาวนะครับสามารถจะยืดงวดผ่อนไปได้แล้วก็ผ่อนในราคาเบาๆในแต่ละเดือนนะครับก็จะเป็นการตอบโจทย์ของลูกค้าในกลุ่มนี้มากๆเลยนะครับเราก็ทำราคาออกมาเป็นราคา
อืมครับผม
3,900 บาทต่อเดือนผ่อน180 งวดฟรีดาวครับ
ฟรีดาวน์ด้วยอันนี้ได้ของแถมอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ครับชำระงวดแรกนะครับชำระงวดแรก 3,900 บาทนะครับ
อืมครับผม
แต่ว่า นะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่เราจะจัดให้ลูกค้าเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับก่อนจะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่จองโครงการนี้นะครับรับสิทธิพิเศษช่วยลดค่างวดนะครับ3งวดแรกนะครับ
สามงวดแรก
ครึ่งหนึ่งนะครับ
คนละครึ่งไปเลยเนาะ
ใช่คนละครึ่งเราช่วย3งวดและ
อ๋อครับผม
พร้อมกับจัดโปรพิเศษ 3,900 บาทเนี่ยนะครับ180 งวดนะครับแล้วก็ สำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ติดต่อทางบริษัทมานะครับทางเราจะมีโปรโมชั่นเสริมขึ้นมาก็คือว่าช่วยค่างวดของลูกค้าเนี่ยครึ่งงวดนะครับที่จะต้องจ่าย
ลดไปอีก ครับผม
3,900 ลูกค้าก็จ่ายเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นนะครับ3 เดือนแรก
ขออีกรอบนะพี่อ่ะเท่าไหร่นะครับ
3เดือนแรกนะครับ 1,950 บาทเท่านั้นครับ
อ่าโอเคครับผม
จากที่ต้องผ่อน 3,900 นะครับปกติแล้วนะราคางวดผ่อนจะเป็น
อ่า
4,000 กว่าบาทแต่ว่าโครงการนี้เราจัดให้พิเศษสำหรับลูกค้าที่ติดตามเพจเรามาตลอดนะครับติดตามโครงการเรามาตลอดเนี่ยแปลงนี้200ตารางวาผ่อนเพียงเดือนละ 3,900 บาทในช้อยแรกนะผ่อน
อืม ครับผม
3,900 บาท180 งวดแต่ว่าลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับ ใช้สิทธิในการลดค่างวดลงไปอีกนะครับช่วยค่างวดของลูกค้า3งวดแรกนะครับเราช่วยครึ่งหนึ่งนะครับคือลูกค้าจ่ายเพียง 1,950 บาทงวดที่1งวดที่2และงวดที่3งวดที่4งวดถัดๆไปก็จ่าย 3,900 บาทปกติครับน้องเจมส์พอจะเข้าใจไหมครับช้อยนี้
Okay.
อ๋อหมายถึงว่าผมสามงวดแรกเนี่ยก็คือผมจ่ายแค่1,950 บาท
ใช่
3 เดือน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็บริษัทออกอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ก็คือบริษัทช่วย 1,950 บาทลูกค้าออก 1,950 บาทใน3งวดแรกงวดถัดไปงวดที่4จนถึงงวดที่180เนี่ยก็คือลูกค้าจ่าย
อืม ก็เป็นค่างวดปกติ
เป็นค่างวดปกติคือเดือนละ
อ๋อครับ
3,900 บาทนะครับไม่ต้องดาว
โอเค ไม่ต้องดาวครับผม
นะครับใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเท่านั้นนะครับ
อืมไม่เช็คเครดิตอะไรทั้งนั้นเนาะ
ไม่เช็คเครดิตใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้า ทำอาชีพอะไรหรือว่าอายุเท่าไหร่อันนี้ไม่ใช่อุปสรรคนะครับขอเพียงท่านอายุ
อืม
20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับเป็นบุคคลมีสัญชาติไทยก็สามารถจะผ่อนที่ดินกับบริษัทที่ดินมั่งคั่งได้ทันทีครับ
อืมแต่ทำไมง่ายจังเลยครับพี่
เราต้องการให้ที่ดินเนี่ยเข้าถึงทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยนะครับในการที่จะเป็นเจ้าของที่ดินได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่ว่าบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสมีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับทางบ้านไม่ได้มีมรดกให้หรือว่ารายได้ไม่สามารถจะไปซื้อที่ดินแปลงใหญ่ๆได้เนี่ยทางเราก็
อืม
คิดว่าตรงนี้
ตอบโจทย์ในสิ่งนี้
น่าจะตอบโจทย์
อืมครับผม
ลูกค้าที่รอนะครับที่ดินประมาณนี้อยู่นะครับ
นอกจากผ่อนแล้วยังมีแปลงขายสดแปลงอื่นอีกไหมครับ
นอกจากแปลงขายผ่อนแล้วเนี่ยเรามีแปลงขายสดอีกหลายๆโครงการนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาชมนะครับอยากให้เข้ามาชมก่อนนะครับอาจจะมีทีมงานดูแลนะครับคอยพาลูกค้าดูในแต่ละแปลงตั้งแต่ขนาด
แวะเวียนเข้ามาดูได้
65 ตารางวา 100 ตารางวา 200 ตารางวา หรือว่าขนาดเกิน1ไร่เราก็มี หรือถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดต้องการปรึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโฉนดที่ดิน
อืม
ปัญหาเกี่ยวกับที่ดิน หรือก็ มีที่ดินแล้วมีปัญหาใดๆเนี่ยคือถ้าไม่มีข้อมูลในการที่จะแก้ปัญหาเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาทางทีมงานเราได้ครับ
ถ้าเกิดว่าจะมีคนเข้ามาดูแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจซื้อก็สามารถเข้ามาดูได้ไหมครับ
ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเข้ามาดูแล้วเนี่ย ซื้อไม่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ประเด็นครับแต่ขอให้มาดูก่อนนะครับ
อ๋อ มาดูได้
มาดูได้ครับเราพาชมทุกแปลงที่ลูกค้าอยากดูนะครับดูได้นะครับถูกใจไม่ถูกใจยังไงนะครับอยากจะได้แบบไหนบางท่านมาดูอาจจะได้อยากได้มีสระน้ำอยากได้เป็นแปลงที่ถมแล้ว หรือว่าอยากจะได้เป็นแปลงที่อยู่ใกล้ตลาดนะครับหรือว่าบางท่านบอกว่าขอแบบเป็นส่วนตัวขอแบบห่างๆชุมชน
อื ม
เพื่ออาจจะทำกิจการที่มันมีเสียงรบกวนชาวบ้าน หรือว่า
อ๋อครับ
อาจจะมีการอาจจะทำปศุสัตว์เพื่อจะแบบว่าเลี้ยงสัตว์ปริมาณที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมี ช้อยให้ลูกค้าเลือกหลากหลายนะครับไม่ใช่จำเป็นจะต้องมีเฉพาะที่อยู่อาศัยเพียงอย่างเดียวนะครับ
อืมอย่างนี้พวกบ้านพร้อมที่ดินอย่างนี้มีไหมครับ
บ้านพร้อมที่ดินตอนนี้นะครับที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือจะมีว่างอยู่2หลังขนาด65ตารางวานะครับขนาดที่ดินนะ65 ตารางวา
อ๋อ 65ตารางวา
ขนาดบ้าน80ตารางเมตรนะครับ
อืมครับผม
2 ห้องนอน2ห้องน้ำมีทั้งที่เป็น modern นะครับแล้วก็จะเป็นที่เป็นสไตล์มินิมอลนะครับเดี๋ยวก็จะมีภาพขึ้นที่จอให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาแวะชมดูก่อนนะครับโครงการอยู่ใกล้ตลาดเพียงแค่4กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วห้อมล้อมด้วยชุมชนนะครับประปาใช้ประปาภูมิภาคด้วยนะครับสวยงามมากๆบ้านสวยมากๆนะครับอยากให้ลูกค้าที่สนใจเข้ามาชมดูก่อน
อืม อืม
นะครับ
ครับถ้าลูกค้าเข้ามาชมที่ดินเข้ามาจองที่อันเนี้ยผมรบกวนพี่น้องฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับผม
ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการเข้ามาชมที่ดิน หรือว่าเข้ามาปรึกษานะครับสามารถจะติดต่อได้ที่เบอร์ 087-055-7832 นะครับหรือว่าจะ inbox มาทางเพจ Facebook ที่ดินมั่งคั่งนะครับหรือว่าเข้าไปชมโครงการต่างๆของทางบริษัทได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับที่ดินมั่งคั่งนะครับพิมพ์เข้าไปนะครับว่าที่ดินมั่งคั่งใน YouTube นะครับก็ขึ้นเลยครับก็จะมีคลิปต่างๆให้ลูกค้าได้ติดตามดูกันว่าแปลงไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับเราก็จะลงไว้อัปเดตให้ลูกค้าดูได้ตลอดนะครับไม่
มีมากกว่า10คลิปแน่นอน
บางท่านอาจจะดูที่ TikTok ก็มีนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากจะชมเป็นคลิปสั้นๆนะครับเราก็มีแปลงที่สวยๆเนี่ยแนะนำใน TikTok ก็มีนะครับ TikTok ก็พิมพ์ไปที่ที่ดินมั่งคั่งเหมือนกันนะครับลูกค้าก็สามารถจะเห็นทุกโครงการที่บริษัทมีนะครับสงสัยโครงการไหนก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเบอร์ 087-055-7832 มีทีมงานดูแลท่านทุกเวลาครับ
ถ้าไม่อยากโทรอันนี้
ขอบคุณนะครับ
add ไลน์ได้ไหมครับเบอร์นี้
ได้ครับถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกโทรนะครับเบอร์โทรที่ผมให้ไปนะครับเป็น ID Line ด้วยนะครับลูกค้าพิมพ์ไปที่ช่องของเบอร์โทรนะครับแล้วก็เดี๋ยวบันทึกแล้วเดี๋ยว LINE ก็จะขึ้นนะครับ
วันนี้ก็ข้อมูลครบถ้วนนะครับพี่พามาชมแปลงสวยๆแปลงนี้
ครับ
โอเคครับพี่เดี๋ยวยังไงไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หน่องมากครับ
ครับยินดีมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ